みんな頼む。1点、ペナルティーエリア外からのシュートはどんなシュートでも止める。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมารวบรวมข่าวสารที่อัปเดตเข้ามาในช่วงครบรอบนะฮะ ว่ามีอะไรแจกกันบ้างครับ รวมถึงตู้ gacha ต่างๆด้วย ซึ่งผมออกมาในแนวเตือนมากกว่านะฮะสำหรับรอบนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะฮะหรือว่าห่างหายไปนานเพิ่งกลับมาอาจจะไม่รู้ กลเกลียนนะฮะความหิวของเคแลบนะฮะ โอเคครับ ผมได้ไปกด gacha มาเพิ่มแล้วนะ220 ลูก ก็ แล้วก็อีก200 ลูกเพื่อหาท่า hyuga แต่ไม่ได้นะฮะได้จุน SDF มาซึ่งผมพอละ220 ลูกก็เป็น40 สเต็ปนะฮะก็ได้ hyuga มา2เนาะ แอร์เดลปริมา2ตัวนี้1ครับแล้วก็ได้ดาร์บี้ มาอีก1ครับก็คืออีก220 ลูกหลังเนี่ยก็ออกเยอะใช้ได้นะแล้วก็ได้ตัวดาร์บี้ตัวสุดท้ายมาด้วย ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าเก็บตัว limited ครบนะฮะ ครบอยู่แหละแหม220 ลูกเพิ่มไปนิดหน่อย แล้วกดไป200 ลูกลุ้นหา hyuga แต่ไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า แลกไปเป็นฮิเดะหมดละ ไม่คิดจะกดต่อนะฮะ โอเคครับก่อนที่จะเริ่มเรื่องนะฮะก็อย่าลืมครับสปอนเซอร์ช่องผมนะฮะ สำหรับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับรับบริการเติมเกม Captain tsubasa Dream Team ครับ หากคุณต้องการเติมตังค์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Captain tsubasa Dream Team หรือเกมอื่นๆตามภาพนะฮะรวมถึงเกมใหม่ๆด้วยอย่าลืมร้านนี้ครับร้านนี้นะครับเติมได้บัตร gift card ครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับราคาอาจจะมีขึ้นมีลงบ้างนะฮะแต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับติดต่อได้ที่ QR code ด้านหน้าเลยนะฮะ ต่อมาครับร้านฟาร์มเนื้อเรื่องครับช่วงนี้ ID ใหม่เยอะนะฮะหากใครต้องการ ปั้น ID ใหม่เนาะแบบว่าแล้วก็ขี้เกียจทำเองอ่ะขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องเองก็อย่าลืมร้านนี้นะฮะ ก็เป็นร้านฟาร์มเนื้อเรื่องนะฮะที่บริการมาแล้วกว่า 1,000 ID นะฮะ ดำเนินการโดยแอดมินพานุนะครับแอดมินจากเพจหลักครับมีความปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ350 บาทครับ350 บาทนะฮะ4วันจบครับอีเวนต์ครับวิ่งควายเก็บเหรียญนะฮะ2วันและได้ประมาณ 90% ครับและเลส200 บาทครับ และสุดท้ายนะครับหากใครต้องการเติม ซื้อ ID ดองบอลนะครับก็อย่าลืมติดต่อผมนะฮะ อันนี้ปรับราคามาแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมมาแหละ อันนี้ผมขายเองนะฮะทั้ง3ร้านครับมีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมที่ description ด้านล่างครับ ตู้ gacha ครับที่จะเข้ามาในวันนี้นะเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือตู้ Dream Collection พิเศษนะฮะถ้าใครจำได้รู้สึกเป็นปีที่แล้วเนาะ มันจะมีตู้แบบนี้แหละ3 step รู้สึกจะเวียนได้รอบเดียวนะฮะน่าจะเวียนได้รอบเดียวมันไม่ได้มีบอกเนาะ แล้วก็จะมีตู้เก่าๆเข้ามาด้วย เดี๋ยวผมขอพูดถึงตู้ Dream Collection ก่อนละกัน สำหรับตู้ Dream Collection นี้นะฮะคุณอาจจะเห็นกอสซ่ามิซากิดาลาดุงกาแล้วคุณแบบอยากได้ อยากโดน กด gacha เลยอย่าครับคุณมองแค่หน้าปกไม่ได้ครับไอ้พวกนี้นะครับ คือมันไม่ได้อัปเดตตัวพวกนี้นะครับมันเป็นแค่พรีเซนเตอร์ครับเป็นแบบตัวแทนเหล่า Dream Collection ทั้งหมดทั้ง79ตัวละครนะฮะ นั่นหมายความว่า ตู้นี้นะฮะ ดูการอัปเดตของมันนะครับเนี่ยมีการขึ้นโชว์ด้วยนะฮะว่ายูเรโนกอซ่าราดุงกา อะไรพวกนี้นะฮะ แต่แท้ที่จริงแล้วตอนการันตีมันเป็น3 step การันตีใน step ที่3ใช่ไหมฮะ ตอนการันตีนะครับ ใน step สุดท้ายนะครับดูครับดู79ตัว Dream Collection ตั้งแต่เกมเปิดมาฮะมันเอามาหาร rate ทั้งหมดครับเหลือตัวแค่ละ 1.2% หากคุณต้องการ กอซ่านะฮะก็ 1.2% ครับรวมถึง rate ปกตินะฮะก็ไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรนะฮะเรียกได้ว่าหารกันยับครับ ทั้ง 79 ตัวละครครับมีโอกาสออกเท่ากันหมดครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งกด gacha ตู้นี้นี่คือตู้ละครที่ผมบอกว่าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยฮะไม่มีมุมไหนที่คุณควรจะกดนะฮะยกเว้นแต่ว่าเติมได้ infinity ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหม rate มันเท่ากันนะครับ rate มันเท่ากันแถมตู้ยังเสือกเป็น 3% ด้วยนะฮะก่อนการันตี ก็เรียกได้ว่าเป็นตู้หลอกแดกดรีมบอลที่แท้ทรูนะฮะ ต่อมาครับคือตู้ Dream Collection เหมือนกันแต่เป็นแบบเปย์นะครับก็คือกดได้1ครั้งนะครับอันนี้ก็เคยออกมาแล้วแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Dream Fest เมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะก็คือคุณมีสิทธิ์กด50 Dream Ball ปะ โอกาสการันตีแน่นอนครับสำหรับบอลเปย์นะ50 Dream Ball การันตีแน่นอนไม่ใช่การันตีกอสซ่านะฮะ แต่เป็นการันตีนี่นะฮะ คุณดูมันเขียนนะการันตี1ผู้เล่น Dream Collection การันตีผู้เล่น Dream Collection 1คนมันเขียนแค่นั้นจริงๆครับคนละ1ครั้งเท่านั้นเหมือนทำให้ดูมีค่าการันตีผู้เล่น Dream Collection 1คนมันไม่ได้บอกว่าการันตีผู้เล่นอัปเรตใดๆนะฮะนั่นหมายความว่าตรงตัวครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เหมือนเมื่อกี้เลย Dream Collection 1ตัวที่การันตีก็หารไปครับ79ตัวละครคุณอาจจะได้ตัวเหี้ยๆแบบเฮ้ยมันมาได้ยังไง ไม่ใช่มันมาได้ยังไงคุณอาจจะแบบ เห็นภาพแล้วรีบกด แต่ที่จริงแล้วมันออก Dream Collection 1ตัวตามที่มันพูดแหละแต่มันเป็นตัวตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหามารวมกันด้วยนะฮะเหมือนตู้เมื่อกี้เลย79ตัวละครครับหาร rate กันเหลือแค่ตัวละ 1.25 นะฮะเรียกได้ว่าไอ้เฮียนะฮะ <laughs> ขอด่าเลยแล้วกัน ขอด่าเลยแล้วกันเป็น2ตู้ที่ไม่ควรจะกดด้วยประการทั้งปวงนะครับควรข้ามอย่างรุนแรงนะครับหากใครยังไม่กดนะครับดูคลิปนี้นะครับอย่ากดครับ ต่อมาครับตู้ที่จะเข้ามาในวันที่8สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะที่เพิ่งมานะครับ ที่เพิ่งมานะฮะที่เพิ่งแบบว่ามาเล่น หรือว่าคนเป็นผู้เล่นเก่าแล้วแบบว่าหายไป 2-3 ปีนะกลับมาผมจั่วหัวบอกไว้เลยนะครับนี่คือตัวครบรอบ4ปีนะครับไม่ใช่5ปีครับมันคือการ rerun ตู้ gacha ครบรอบตัว4ปีญี่ปุ่นนะฮะด้วย rate up ที่เรียกได้ว่าสูงนะฮะสูงมากครับแต่ไม่ว่าคุณจะสูงแค่ไหนนะฮะ <sighs> นั่นแหละ มันก็เป็นแค่ตัวเก่าครบรอบ4ปีนะฮะที่แบบออกมาแล้วร่วม11เดือนนะครับ ไม่ควรกดด้วยประการทั้งปวงนะฮะ เดี๋ยวก็มีซึบาสะที่เก่งกว่านี้นะฮะบางคนอาจจะอยากได้ซึบาสะเนาะ ก็เอาเป็นว่านี่คือตู้เก่านะครับคนที่เล่นมาอย่างต่อเนื่องคงจะรู้อยู่แล้วแต่ผมขอเตือนคนที่เพิ่งกลับมาและผู้เล่นใหม่นะฮะนี่คือตู้เก่านะครับ ของจริงมาวันไหนสำหรับญี่ปุ่นของจริงนะครับรู้สึกจะวันที่10กว่านะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ มันยังไม่มานะครับมันยังไม่มาครับรวมถึง Dream Collection ของเดือนนี้ก็ยังไม่มานะครับอันนี้มันเป็น Dream Collection พิเศษนะฮะ นี่นะฮะ มันมีอยู่ตรงนี้นะครับว่าตู้ไหนมาวันไหนสำหรับ Super Dream Collection เนี่ยมันจะมาวันที่10นะฮะก็คือรอไปอีกประมาณ 4-5 วันนะฮะเพื่อกด gacha ตู้นั้นดีกว่าครับมา2ตู้ด้วย ก็2ตู้เป็น3แถม1นะฮะ มันก็ใช้เหรียญ300เหรียญแรกคือสมมติมีตัวละคร1ตัวที่คุณต้องการจากตู้ญี่ปุ่นข้างบนเนาะ และอีกตัวหนึ่งต้องการในผู้เล่นระดับโลกถ้าคุณกด3แถม1สุดซอยและคุณได้ตัวละครนั้นมาคุณยังสามารถเอาเหรียญ300เหรียญไปแลกตู้ญี่ปุ่นข้างบนไม่จำเป็นกดต้องกดทั้ง2ตู้นะฮะ นี่คือมาตรฐานการแลกเหรียญนะฮะยกเว้นว่ามันจะทำ Dream Collection 1กับ2ซึ่งมันไม่น่าทำหรอกมันไม่น่าแยกเหรียญนะ กลับมาเรื่องของเราเดี๋ยวครับสำหรับตู้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับมาวันที่20ครับอันนี้เป็นญี่ปุ่น5ปีของแท้นะฮะ ส่วนไอ้วันที่8เนี่ยมันเป็นของครบรอบ4ปีนะฮะ ก็เป็นการเตือนภัยนะฮะสำหรับ ตู้ gacha ก็ถือว่าสาระนะสาระสำคัญมากบางคนพลาดจริงนะบางคนพลาดจริงนะเห็นหน้ากอซ่ามิซากิไม่มีการันตีใน3 step เอาวะเอาหน่อยไอ้เหี้ยออกมาปุ๊บการันตีโป้งไปไอ้แฝดออกมา นั่งอึ้งแดกเฮ้ยมันมายังไงไปนั่งอ่านตู้โอ้ Dream Collection 1ตัวไอ้พวกข้างหน้านี่ไม่ได้อัปเดตแค่เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆอันนี้ก็เป็นการปรับนะหรือจะมีการปรับ RNG ด้วยนะครับไม่รู้ปรับเมื่อไหร่นะฮะแต่เอาเป็นว่าเรามาดูข่าวต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับข่าวการแจกรางวัลนะครับ ก็นี่นะฮะ เอ้ย อันนี้ลีกนะครับไม่เกี่ยว สำหรับนี่นะฮะ ไหนวะ ไหน นี่แคมเปญการกลับมานะฮะ วันที่3ถึงวันที่1เดือนหน้านะครับ 120,000 คนครับตอนนี้ เสร็จไปกี่คนแล้วไปดูกันนะฮะอันนี้เขาเขียนไว้2เนาะแต่นั่นคืออัปเดตวันที่3นะครับ ตอนนี้นะครับ ของรางวัลนี้นะครับสำหรับผู้เล่น comeback นะฮะ ปึ๊บ all clear ครับ 150,000 คนครับได้กลับเข้ามาสู่เกมเรียบร้อยผมได้ไปเล่นออนไลน์นะขนาด ID กากๆผมไปเล่น rank bronze ผมยังเจอแบบ4ดาว meta มาเลยไอ้4บวก4 meta ทั้งทีมมาเลยแล้วเจอไม่ใช่แค่รอบเดียวเจอหลายรอบด้วยแค่บอลนะครับและ ID นี้ไปเล่น silver นี่ผมบอกเลยเล่นโคตรยากเพราะว่าID ผมเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงการปั้นตัวเนาะ ไปเจอบวก4เต็ม steam เอ้ยมันมาจากไหนกันวะอ๋อมันกลับมากันนี่เองนะฮะ ก็นี่นะครับสำหรับผู้เล่น comeback นะครับตอนนี้ภารกิจเคลียร์แล้วนะฮะ ได้อะไรกันบ้างดีบอล50ลูกนะครับ ฮิเดะทาโมสึ100เศษหรือ1ฮิเดะนั่นเอง บอลดำ55ลูก ถามว่าแจกน้อยไหมมันก็ไม่น้อยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะแน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องการครับอยู่ที่นี่อีกหนึ่งขั้นครับสำหรับการแจกนะฮะ ยังไม่หมดแจกเพียงเท่านี้นะครับ ก็ login นะครับก็เป็นการแจกของรางวัลอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าแจกเมื่อไหร่น่าจะวันที่10ไม่ก็13หรือเผื่ออาจจะแจกวันนี้เลยแต่ก็คือไม่น่าเกิน13หรอก แต่ผมว่าวันที่10นะฮะ ก็เหมือนกับทุกปีครับจะมีตั๋ว step จำได้ไหมครับรอบนี้ครับจะมีตั๋ว step มาให้พร้อม50ดีบอลและชิเดะทาโมสึอีก4ตัวละครครับ4เหรียญนะฮะ4เหรียญตอนนี้ผมมีอยู่30เหรียญก็จะกลายเป็น34นะฮะ โอ้โหยอดเยี่ยมก็คือแจกฮิเดะ4ตัวดีบอล50ลูกนะครับและตั๋วตามวันครับ ก็คือ ID ใครยิ่งเก่าแก่นะครับยิ่งได้ตั๋วมากขึ้นตั๋วพวกนี้คืออะไรก็คือตั๋วอัปเรตไม่ใช่ตั๋วอัปเดตตั๋วเลือกนะฮะ10เลือก1ครับน่าจะอัปเดตถึง Super Dream Fest เดือนประมาณก่อน Super Dream Fest คือก่อน hyuga กับปีแอร์พวกเนี้ย แต่ก่อนหน้านั้นพวกรีวอลน่าจะมานะ หรืออาจจะอัปเดตมากกว่านั้นผมก็ยังไม่ทราบนะแต่เบื้องต้นน่าจะประมาณขนาดนั้นนะฮะ ใครID จำนวนวันเยอะ ก็ได้สูงสุดถึง5เหรียญนะฮะสำหรับ ID ที่ ทะลุ5ปีนะครับก็คือ4ปีขึ้นไป4ปีเต็มๆเนี่ยมัน 1,459 วันนะฮะ แต่ว่าแต่ ID กูเนี่ยมันกี่วันแล้ววะ ก็เคยถามมีคนถามเนาะเอ๊พี่มันยังไม่แจกมันยังไม่แจกหรอครับแต่แจกแน่นอนครับ สำหรับการดูวันนะฮะ ดูวันของ ID คุณก็ไปดูตามภารกิจรางวัลเลยฮะมันจะมีบอกนะฮะว่า
ミッション達成まで前進するわよ。
วันของคุณเท่าไหร่ อย่างของผมนี่นะฮะมัน 1,350 วันผมก็จะได้4ตั๋วนะฮะซึ่งโอเคกู๊ดครับกู๊ด พอแล้ว อย่าเปิดเลยฮะตู้นี้ ไม่แนะนำครับสำหรับใครที่คัน gacha อย่างที่ผมบอกนะวันที่ 10 ค่อยเจอกันนะครับ Super Dream Fest Super Dream Collection ของจริงนะฮะน่าเปิดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรคือมัน3แถม1นะฮะ ก็น่าจะเอาตัวโหดๆมาแหละส่วนตู้นี้นะฮะ ลาก่อนนะครับอย่ากดด้วยประการทั้งปวงนะฮะ ดูดิโอ้โหคุณดู แล้วก็รีบเป็นแบบ120ลูกนะฮะเหมือนไม่เยอะไม่เยอะนะ กับ rate ที่มึงให้เนี่ยแล้ว rate พื้นฐานเป็น 3% ด้วยโอ้โหไม่ไหวครับ เอาเป็นว่าข้ามได้ข้ามนะฮะ โอเคครับสำหรับผมวันนี้ก็มาเตือนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็กิจกรรมใหม่ๆยังไม่มาเนาะส่วน ไอดีดองบอลแจกครับ ก็น่าจะเป็นไลน์หน้านะไม่รู้ว่าจะไลฟ์เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆครับคงไม่เกินวันที่10ครับก็คือ Super Dream Collection เนี่ยผมไลฟ์อยู่แล้วถ้าก่อนหน้านั้นผมยังไม่ได้แบบไลฟ์มาแจกเนาะผมก็จะแจกในไลฟ์ Super Dream Collection เลยแล้วกันนะฮะสำหรับการแจก ID ดองบอลเซตแรกครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะฮะเรื่องตู้ gacha ครับ ข่าวสารเนาะเอาไว้เจอกันครับ